ชนะแล้วแน่ แหม มา PVP กันตัว PrimDevil นะครับโดยการใช้ Rider Legend ครับ Rider Legend ก็ออแต่งหมดบวก10หมด status โหดมาก status โหดแบบโหดบ้าเลยอะนะครับ3,800นะครับ hit สเปรย์3,400คิ69ทับ130กว่าดูเดี๋ยวเล่น PVP ดู ผมบอกเลยว่าแพ้ยากมากผมพูดแค่นี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้ขิงด้วยถ้าเราแบบถ้าทีมเราไม่ได้แบบว่าแจกอะไรอย่างเงี้ยเราแพ้ยากมาก นั่นไงโดนตัวนู้นด้วยหลบไม่ทันจริง จังหวะหลบยาก หลบผีบ้างก่อนก่อน โอ้โหโดน ผมพยายามจับทีมนะเมื่อกี้นะ นี่ไง ยังมีไรเดอร์อยู่ในทีมแม่งโกงจังวะ โอ้โหหวดเลยเหรอตัวเดียวก็เอาเหรอพี่พี่ก็หวดไปบางทีอ่ะ พี่ตัวเดียวพี่หวดเลยเหรอพี่ เฮ้ยคำนวณเวลาโล่ผิดว่าวเลยกู เหี้ยว่าวซะแล้วกู สวยโอ้ลิงรวบมาโหดเกิน โอ้โหโดนว่ะ มันไวมากเลยนะทุกคนเห็นมั้ยเนี่ย โอ้โหเอาลิงหวดเลย ไม่น่าจับเลยกู ไอ้ลิงกัง โอ้โหโดนจังหวะสุดท้ายกูว่าแล้ว ผีของก๋อย หวดแน่หวดแน่ ตัวพี่ปิมนี่แม่งเป็นที่ต้องการของสังคมจัดเลย กูดูนะ มาเด้ ใช่มันตื่นมาอีได้เลยแม่งนัวจัดโคตรชอบ นี่ไงหลบไม่ทันแล้วหลบไม่ได้ สวยจัด14ตาย12อ่ะแต่ว่าสกอร์มันยังบวกอยู่นะลองเล่นดีๆก่อนครับ อีทิ้งแม่ง ขอดูดหน่อยพี่ขอดูดหน่อยดูดน่าจะเล่นง่ายมากเลยถ้ามีดูดอ่ะ เขาน่าจะหลบไม่ทันอ่ะ นี่ไงดูดิเขาแบบไม่มีโอกาสได้หลบเลยเว้ยเขาหลบไม่ทัน เขาหลบไม่ทันเว้ยคือแบบคือเขาจะหลบแหละแต่เขาหลบไม่ทันเชื่อผมดิ ถ้าแบบไม่ได้ศึกษาไรเดอร์มาดีจริงๆก็หลบไม่ทันอ่ะ เรียบร้อยเป็นที่ต้องการของสังคม ก็อย่างนี้แหละ เรียบร้อยกูแตก ตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคน ถ้าไม่ตั้งใจเล่นเดี๋ยวสกอร์รั่วเดี๋ยวพี่ปิมตลกอีกมานั่งดูอ่ะ เขารู้ว่าผมจะอีนะเมื่อกี้นะ โอ้ อีมาโดนอีกลับเลยอ่ะ โอ้โห นัวจัดเลยอ่ะอีพิเศษนี่มันนัวดีจริงๆเว้ย นั่นไงหวดรีเฟกเพื่อนกู แล้วทำไมเพื่อนเขามาเตะวะหน้ามวยไทยเมื่อกี้นะเขาทำทำไมวะ นี่ไงคิ้วหลบทันละหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยมีมานาเยอะกันจังวะ ตื่นมากูโดนตื่นมากูสกอร์71ตัวบ้าเปล่าวะ มึงเล่นอะไรกันเนี่ยนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย สกอร์ค่าไป71ตัวเนี่ย74ตัวเนี่ย ที่เล่นเกมเดียวกันอยู่ว่าทุกวันเนี้ย สงครามอีพิเศษเชื่อผมปะทุกวันเนี้ย สงครามอีพิเศษไปแล้วไอ้เหี้ย สิ้นแล้วอีธรรมดา สงครามอีพิเศษ29ตาย23อ่ะ คือมันฆ่ามันดีนะแต่มันก็ตายเยอะดีเว้ย คือมันคือสงครามอีพิเศษ ผมบอกเลย สงครามอีพิเศษโดยแท้ทรู ตื่นมาโดนแล้วตื่นมาโดนตื่นมาโดนตื่นมาโดนอย่างเงี้ย ตึงจัดกับปะคุง ธรรมดาครับพี่ เอาต่อเล่นต่อทั้ง3-4ตาแล้วกันให้มันหายสงสัยไปเลยว่าไรเดอร์มันดีจริงไหม อุ้ยดูดิรวบเลยโดนแล้วกูด้านไงไอ้เหี้ยสงครามอีพิเศษตัวแท้ถู มาเด้รวบเหมือนกันมาเด้ ตื่นขึ้นมาอีรัวๆชีวิตแม่งทำแค่นี้แหละ เอา นี่แน่โดนเดโดนเด นี่แน่โดนเดโดนเดมีดูดแล้วด้วยกูมีดูดกูมีดูดกูบอกเลยว่ากูมีดูด กูมีดูดแล้วกูโหดจัด นี่ไงหมดหลอด เฮ้ยว้าว หน้าหนังกึ่ม เฮียอีว้าว มันเป็นอาถรรพ์ตัว PrimDevil โอเค ปากกูกากเองนะผมล้อเล่นนะ โอ้โหหลบไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้โหตายเนี่ย สวยเพื่อน โอ้โหเฮียโดนรัวๆไอเทมเขาดีจัดเลยว่ะ ผมต้องเปลี่ยนมาเล่น W ซะมั่งนี่ เขานำอยู่นะครับพี่ๆเขานำอยู่เรียบร้อยนำไกลเลย โอ้โหอีไม่ถึงโอ้ ไอ้เหี้ยเริ่มรั่วละเริ่มรั่วไปไกลเลยไอ้สัตว์ เริ่มหลุดตรงละเริ่มหลุดตรงละ โอ้โหเล่นไม่ได้อ่ะรีเฟก ตั้งใจก่อน ทำสกอร์คืนก่อน ขอบใจสำหรับมานาครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำได้ไงอะ โอเคแทรกกลางระหว่างเธอ โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมเขาอีเลยวะไอ้สัตว์เขาโหดจังอะเขาไม่ให้กูลุกเลยอะเขาอีกูเลย โอ้โหหวดเลย เกินคาด คาดยาว สายมันไม่ค่อยดีสายมันไม่ค่อยดี กังฟูอ่ะสายมันกาก ผมเต็มที่แล้วครับทุกท่านแต่ว่าผมว่าสกอร์ผมก็ไม่ได้หนังกึ่มนะ สกอร์ผมโคตรโคตรจะโอเคแล้วแหละ ถ้าสกอร์หนังกึ่มว่าไปอย่าง แล้วสกอร์ก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าผมมองว่าไรเดอร์นี่แม่งแบบ มันดีครับมันดีแต่ว่าเราเจออีพิเศษเหมือนกันไงมันแบบมันต้องหลบดีๆด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบหลบๆดูแล้วกันแบบเล่นแบบ save score ด้วยแล้วก็ จะพยายามแบบ save score ให้ตาเนี้ยมันเป็นตาที่โหดมากๆเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแบบเงียบๆเลยผมอาจจะพูดด้วยอะไรด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเงียบๆแล้วผมจะตั้งใจเล่นแบบตั้งสมาธิเล่นให้ทุกคนดูว่าเวลาเล่นดีๆจริงๆมันจะเป็นไง โดนว่ะ ตายเฮีย โดนกัดหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับ น่าจะตายอีกว่ะไม่รอดกันทีมน้อยจัด โดนหวด โอ้โหโดนทีมรัวๆเลยวะ โดนไป6ตัวแล้ว กูเอาคืนแล้วกูเอาคืนแล้วกูเอาคืน โอ้โหแล้วแม่งไม่ตายทีมพี่ปิมบวก0โอ้โหแทรกกลางระหว่างคือ มีตัวต้องเยอะไอสัตว์ไม่โดน เกินคาดว่าจะโดน โอ้โห วิ่งเข้าไปแล้ว วิ่งเข้าไปแล้วแต่ว่าไม่ทันวิ่งเข้าไปทีมไม่ทันตายก่อน สวัสดีครับไรเดอร์ดีไหมครับดีครับ เล่นนินจามันชอบ W เพราะว่า W มันโกงไงครับ W มันโกงคือผมก็อยู่ที่หนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันตายง่ายครับผมบอกเลยว่ามันตายง่ายเหมือนกันแต่ว่าในความตายง่ายเราได้มานานไง เราได้มานานไงอีกสักรอบเลยอีกสักรอบเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Overload นะ โหดจัง ขอ item ดีๆหน่อยครับพี่ ผมจะตั้งใจเรียน ตายไหมโอ้โหตายเลยเหี้ยแรงจัด แต่มันอยู่สวนเลยเหรอ อ๋อ ยอมก็ได้ ยังมั่วตัวถั่วเหลืองนี่ไหม นี่กูเล่นแบบ กูเล่นอยู่ในยุคสมัยไหนวะเนี่ยไอ้ห่า ทำไมกูหันไปทางไหนมีแต่ลิง เล่นอยู่ลพบุรี ยุคกูเล่นอยู่ลพบุรี เหมือนเล่นอยู่ลพบุรีปะ โอ้แม่งมีโอเวอร์แล้ว กดโล่ไปพี่ แค่นั้นเอง โดนยิงแล้วกู ไอ้น้องตั้งใจยิงพี่นะน้อง ตั้งใจยิงพี่นะน้อง ทุกท่าน ผมว่าผมโดนหมายปองว่ะ โอ้โห เอามาหลอดตามติดเนี่ย พระผีน่ากลัวจัด นั่นไง พูดไม่เกินจริงนะเว้ย พูดไม่เกินจริงนะเว้ยว่าโหลดตามติดอะ นั่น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 นะนั่นนะ นั่นนะ เผลอไม่ได้สัตว์เผลอยิงกู อะไร โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนจับ เจเจลงดีหลังรัวๆมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ มึงดูดิ กูว่าเขาตั้งใจแล้วแหละทุกท่าน กูบอกเลย มึงรอดูนะผมจะทำทรงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขายิงมาดูนะ อะไรเนี่ยเฮีย ชาละชาละ <laughs> ชาละแล้วเนี่ย แหม <laughs> เอ้ยกูจะหลุด ไปละกูไปละ วิญญาณตามติดช่วยผมด้วย อาจารย์โถวิญญาณตามติด เอ้ย วิ่งหลบมุดหลบกระสุนแม่งกูคิดว่าสงครามโลก แม่งขีปนาวุธยิงมาอยู่นั่นแหละ สนุกดีครับโอไอไรเดอร์สนุกนะสนุกนะผมว่าสนุกนะคือมันสนุกเว้ยมันเล่นสนุกอ่ะมันเล่นมันดีครับแต่ว่าผมมองว่า ถ้าบางเราเล่นยากเสมอเลยในห้อง PVP อ่ะเพราะว่าเราก็โดนเหมือนกันไงเรา save score ตายตัวเองยากเหมือนกัน